สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการซื้อบ้านสำคัญมากกว่าตัวบ้านก็คือสภาพแวดล้อมภายนอกบ้าน เพราะฉะนั้นนะครับคุณควรเข้าไปดูทั้งเช้ากลางวันเย็น เพราะว่าสภาพแวดล้อมภายนอกบ้านนะครับเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนเขาได้เลย ถ้าคุณมีเงินนะครับคุณก็ไม่สามารถปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายนอกบ้านได้ แต่ถ้าคุณมีเงินนะครับคุณสามารถรีโนเวทบ้านคุณยังไงก็ได้ ตกแต่งบ้านคุณให้สวยแบบไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะซื้อครับก่อนที่จะซื้อบ้านหรือคอนโดครับคุณควรเข้าไปดูทั้งเช้ากลางวันเย็น เพื่อดูสภาพแวดล้อม ในบริเวณนั้นทั้งหมดก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ เรื่องปัญหาของที่จอดรถ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดก็ตาม ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ ถ้าคุณมีโอกาสเข้าไปดูนะครับ คุณเข้าไปดูทั้งเช้ากลางวันเย็น คุณจะเห็นเลยครับว่าทั้งเช้ามีที่จอดรถไหมกลางวันมีคนจอดไหมหรือเย็นจะมีคนจอดไหมตรงนี้ครับก็เป็นส่วนที่จะตัดสินใจให้คุณซื้อบ้านหลังนี้ได้ ก่อนที่ถ้าสมมติคุณเป็นคนมีรถนะครับ คุณก็อาจตัดสินใจเป็นแบบอื่น แต่ถ้าคุณเป็นคนไม่มีรถ คุณอาจจะไม่แคร์เรื่องนี้เลยก็ได้